ณชามาแล้วค่ะ
ณชาเขาบอกว่าต้องระวังไดโนเสาร์ข้ามถนนนะ เนี่ยมันข้ามทางรถไฟณชารีบวิ่งไปแล้ว นั่นไงนั่นไง ไดโนเสาร์วิ่งไปตรงรางรถไฟนู่นแล้วเห็นเปล่าวิ่งมาแล้ววิ่งมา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  ไปทางนู้นแล้วจังหวะนี้แหละเรารีบข้ามถนนแล้วรีบมาแล้ว โอ้ยปลอดภัยไหมโอ้ยเมื่อกี้เกือบแล้วนะ โอ้โหมังกรบินได้ มังกรบินได้ทุกคน โอ้โห เฮ้ยรถไฟมาอีกแล้วอ่ะ โอ้วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วโอ้โหไดโนเสาร์ป่ะไหนแอบดูที่ไดโนเสาร์อยู่ตรงไหนไดโนเสาร์อยู่ไหน ที่กรี๊ดกันใหญ่เลยไดโนเสาร์เนี่ย วิ่งหนีไดโนเสาร์กันใหญ่เลย นั่นไงมาแล้วดู raptor เมื่อกี้มันหลุดออกมาเหรอ วิ่งมาแล้วไปกันดีกว่าเลยไปกับย่าวิ่งไปกับย่าเร็ว เดี๋ยวชาจะมาเดินเขาวงกตใช่ไหมเขาวงกตใช่ไหม เออมาตามหาลูกแก้ววิเศษโอเคไหมไปไปย่าพาตามไปหาเร็วนี่เขาวงกตเป็นอย่างนี้ครับเขาวงกตเป็นอย่างนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะต้องไปหานู่นขึ้นไปเอาลูกแก้ววิเศษบนนั้นนะทุกคน
น้องกลุ่มสีฟ้าน้องกลุ่มสีม่วงที่เล่นอยู่ด้านในเขาวงกตเล่นกันระมัดระวังโดนน้องกลุ่มสีอื่นด้วยนะคะด้านในเขาวงกตมีทั้งน้องคนเล็กและพี่ที่เล่นรวมกันนะคะ
ไป โอ้ย ณชาไปไหนณชา
ดูแลน้องกดแลน้องใกล้ความปลอดภัยและ
โอ้โห เราจะเราต้องหลงทางไหมเนี่ย
ด้านในนะคะ
หลงทางไหม
ถนนผู้ปกครองนะคะตอนนี้ด้านในเขาวงกตมีน้องเล่นกันเยอะแล้วนะคะรบกวนน้อง
มาเร็วมาเร็วโอ้โห
อาหารและเครื่องดื่มนะคะไม่อนุญาตเข้ารับทาน
ไปไหนไปไหน
ที่นะคะขอความกรุณา
ไปไหนไปไหนต่อเร็ว
ไม่อนุญาตเข้ารับทาน
โอ้อะไรอะไรอะไรโอ้โห โอ้ โอ้โหทุกคนในอุโมงค์เนี่ยมันมีสัตว์ประหลาดด้วยมันกำลังคลานมาแล้วอ่ะ น้องชารีบขึ้นไปข้างบนก่อนแล้ว น้องชาเร็วเร็วเราสไลด์ลงมาแล้วครับโอ้โห ใช่สไลเดอร์เหรอฮะ ปีนไหวไหมปีนไหวไหม ไปแล้วครับ โอ้โห สูงไปหรือเปล่า ฮะ
เขาวงกตเปิดคนละทิศนะคะรบกวนหลบทางรถไฟด้วยนะคะ
โอ้โหสไลเดอร์ไปเลยไม่เอาเหรอมันใช่อันนี้ที่ไหนล่ะสไลเดอร์ <laughs> ไอ้โอ้สไลด์มีให้เล่นไม่เล่นนะครับสไลเดอร์มีให้เล่นไม่เล่นไปเล่นสไลด์อันนี้ <laughs> เอาไปไหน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 โอ้โหอะไรอะไรอะไรโอ้ยเขย่าได้ด้วยเหรอโอ้โหเขย่ากันใหญ่เลยเอาละนะจ๊ะจะขึ้นท่อนสูงแล้วนะครับมาข้างล่างเป็นลาวาหรือเปล่าเร็ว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 เดินมาเร็วลาวากำลังปะทุเลยเร็วเร็วเร็วจะถึงไหมเนี่ยเอาโดดมาเลยโดดเออนะลืมลืมภารกิจตามหาลูกแก้วด้วยไปเร็วไปตามหาลูกแก้วกันณชาน้องณชาเล่นเพลินแล้วนะครับลืมตามภารกิจตามหาลูกแก้ววิเศษนะครับเอาเอาเอาแวะอีกแล้วแวะอีกแล้ว <laughs> นี่เขาวงกตที่เราเดินมาเมื่อกี้นะเอาเร็วเอาเร็วเดินมาเดินมาโอ้โหโอ้โหโอ้โหกล้าหาญกล้าหาญโอ้ยเก่งมากถึงแล้วไปไปขึ้นมาต้นไม้กันดีกว่าไปหาลูกแก้ววิเศษก่อนเร็วนี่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 อ่าไปตามหาลูกแก้ววิเศษกับน้องณชากันนะครับเฮ้ยขึ้นไปจากบ้านต้นไม้กันนะครับเอ้าต้องข้ามสะพานแล้วเร็วไปโอ้โหสะพานโยกโยกโอ้น้องณชาวิ่งใหญ่เลย <laughs> โอ้โหสะพานมันจะโยกเลยนะครับนี่มีทางรถไฟด้วยโอ้ยมีไดโนเสาร์ด้วยวิ่งมาแล้วนั่นพอไปก่อนดีกว่านะชาโอ้น้องณชานำหน้าไปแล้วเจอไหมเจอลูกแก้ววิเศษตรงนู้นไหมณชาไปดูสิไปดูกับพ่อแล้วโอ้โหวิ่งนำมาแล้วโอ้โหพื้นมันจะโยกโยกหน่อยนะครับ <laughs> ไปแล้วไปแล้วครับเจอหรือยังเจอหรือยังปิกาบูนี่ไงเขาวงกตที่ณชาเดินเมื่อกี้เห็นป่ะทุกคนก็หลงกันใหญ่เลยออกไม่ได้นะณชาเก่งมากหาทางออกเจอใช่ไหมไปนั่นน่ะ
เล่นด้านในเขาวงกตได้
พี่ลิงนั่นไงพี่ลิงนั่นไงมีมีลูกแก้ววิเศษปะ
ก็มี wristband ร้อยยี่สิบบาทนะคะ
ไป
สีขาวกับสีน้ำตาล หรือ
ไปเร็ว
ของคนเล็กนะคะ สีชมพูสามารถ
โอ้โหมาตามหาลูกแก้ววิเศษกันนะครับ
ลูกค้าท่านใดไม่มี wristband ดังกล่าวนะคะ สามารถเข้าไปมองได้แค่หนึ่งที่นั่งเท่านั้น
ไปลงบันไดไปแล้วนะครับ
นะคะ
ไปต่อไปทางไหนต่อเอาลงไปลงไป โอ้ เราจะเจอลูกแก้ววิเศษไหมนะชา เราจะว่าถ้าลงไปจะเจอเลยใช่ไหม นี่ไงลูกแก้ววิเศษอยู่ตรงนี้ไงเห็นยังเห็นลูกแก้ววิเศษยัง เออไปหยิบมาไปหยิบมา หยิบมา อ๋อรีบกลับมาเร็วเร็วมาเร็ว โอเค เจอแล้วเย้ ไปไปต่อไปต่อ